คิวงานนะคะของทางด้านคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับคิวงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยนะคะ ก็ต่างมีการติดตามกันนะคะสำหรับคิวงาน เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยหมอลำเสียงวิหคนะคะ ก็ถือได้ว่าคิวงานเนี่ยก็คือแน่นจริง ๆนะคะ เราเนี่ยนะคะก็ได้เห็นคิวงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะ ที่ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยอยู่เรื่อย ๆ เลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นงานในโซนของภาคอีสานนะคะเรียกได้ว่างานอยู่ที่ภาคอีสานเนี่ยก็คือแน่นจริง ๆนะคะ เราก็ได้เห็นกันหลาย ๆ คนก็ต่างมีการพูดถึงนะคะแล้วก็ได้มีการไปติดตามรับชมที่หน้างาน ซึ่งแต่ละงานนะคะ ก็ถือได้ว่าแน่นมากๆเลยนะคะ เราก็ได้เห็นคนดูที่มารับชมนะคะแล้วก็ที่มาติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะ เราก็ได้เห็นนะคะแฟนๆก็ต่างมีการซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ เข้าไปรับชมกัน ซึ่งแต่ละกลุ่มปิดนะคะ ก็ถือได้ว่าคนดูเนี่ยก็คือเยอะจริง ๆนะคะ เราก็ได้เห็นกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าที่ผ่านมานะคะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ก็คือคิวงานนะคะปังมากๆนะคะ ทั้งไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะแล้วก็บัตรหน้างานด้วยนั่นเองยังไงก็อย่าลืมติดตามสนับสนุนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอน แล้วก็อย่างล่าสุดนะคะ เหมือนว่าทางคณะหมอลำเสียงวิหคได้มีการอัปเดตนะคะคิวงานในเดือนเมษายนออกมาสำหรับเดือนเมษายนนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยนะคะ ที่คิวงานนะคะของหมอลำเสียงวิหคเนี่ยก็คือแน่นจริง ๆ มีงานนะคะแทบจะทุกวันเลยนั่นเองนะคะ ก็ได้มีการอัปเดตออกมานะคะ ผ่านทางหน้าแฟนเพจนะคะ ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเอง โดยครั้งนี้นะคะสำหรับคิวงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ ก็ได้มีการออกมาพูดถึงนั่นเองนะคะสำหรับในวันที่2เนี่ยนะคะ ก็จะมีงานอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬแล้วก็วันที่4นะคะก็มีงานอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ ส่วนวันที่5เนี่ยนะคะเป็นงานที่ขอนแก่นนะคะ วันที่ 7 ก็เป็นงานที่ปราจีนบุรีนะคะ วันที่ 8 เป็นงานที่นครราชสีมา แล้วก็วันที่9นะคะก็เป็นงานที่นครราชสีมาอีกหนึ่งงาน แล้วต่อด้วยงานที่หนองคายบุรีรัมย์ร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ชัยภูมิ รวมทั้งนะคะก็มีงานนะคะที่กาฬสินธุ์มหาสารคาม แล้วก็สกลนครด้วยนั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าคิวงานเนี่ยแน่นแล้วก็ปังจริง ๆนะคะ ที่เราได้เห็นมีการอัปเดตออกมาเนี่ยแต่ว่าหมอลำเสียงวิหคเองก็มีคิวงานว่างอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าตามตารางงานตอนนี้เนี่ยก็มีว่างในวันที่ 3 วันที่ 6 วันที่ 10 นะคะ แล้วก็วันที่ 18 นั่นเองนะคะ ก็ถือได้ว่าได้มีการอัปเดตออกมายังไงแฟนๆนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามนะคะแล้วก็สนับสนุนผลงานของหมอลำเสียงวิหคกันได้ ส่วนวันที่ 21 ถึง 27เนี่ยนะคะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการออกมาเปิดเผยว่ารอ confirm อยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับผลงานนะคะของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะ ตอนนี้ก็ถือได้ว่าคิวงานเนี่ยปังจริงๆ แล้วก็ได้มีการอัปเดตออกมาเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเนี่ยนะคะ เท่าที่เราได้ติดตามมาก็คือคิวงานเนี่ยแน่นจริง ๆนะคะแล้วก็น่าจะมีงานเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยอย่างแน่นอนเลยนะคะแล้วก็สำหรับคิวงานว่างเองก็น่าจะมีคิวงานเข้ามาเพิ่มเติมด้วยยังไงก็ต้องมารอติดตามนะคะ แล้วก็รอสนับสนุนนะคะ ผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคกันได้นะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ